สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าเพิ่งเก็บ ที่นั่ง อย่าเพิ่งเก็บเสื่อครับดูสูตรที่สองกันต่อครับ เพื่อจะได้เงินไว้ใช้ วันตรุษจีน สำหรับท่านที่อยากจะ โอนเงินนะครับกันคันมือมา ให้อาจารย์บ้างก็โอเคครับ น้ำใจตามกำลังจากท่านนะไทยพาณิชย์ครับ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ครับ สมภพสังแก้วครับ สำหรับท่านที่จะดูคลิปหลุด ภาคสองนะอาจารย์ลงให้ดูแล้วครับมาดูได้ที่ แฟนพิเศษแล้วก็แฟน ทุกๆแฟนนะครับที่ลงลงกันแล้วครับ ส่วนทางนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะโพสต์นะครับไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านที่ สมัครกันเข้ามาครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวอาจารย์จะมี ที่เด็ดดีๆมาให้ชมอยู่เลยครับ ในห้องแฟนพิเศษ แล้วลดหลั่นกันลงไปนะครับ วิ่งตัวเดียวสูตรนี้อาจารย์ก็คิดว่า น่าจะดีนะ เอาไว้ใช้ดูครับ ท่านที่ชอบก็จัดไปครับเลขเด่นเลข ต่างๆอาจารย์ก็โพสต์ให้ดูแล้วครับ เดี๋ยวก็จะทยอยบีบบีบบีบไอ้หน้าเขียวเหลือน้อยชุดลงแต่ว่าก็ต้องเสี่ยงนะครับเสี่ยงวัดดวง เสี่ยงวัดดวงกันนะ เข้ามานี่แล้วไม่ใช่ว่าจะถูกทุกคนนะครับ อาจารย์ก็ไม่ใช่ผู้รู้จริง เป็นผู้คำนวณ รู้บ้างนิดหน่อยครับ มาดูสูตรกันต่อเลยครับเดี๋ยว ท่าน ที่นั่นจะแกวะเอาอีก อันนี้สูตรที่สองนะ สูตรที่สองนี่งวดที่หนึ่งครับเด่น งวดที่หนึ่งเด่นแปดนะครับ แปดออกแปดหกหนึ่งนะ งวดที่สองเด่นเจ็ด ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่พิมพ์ทักทายมาในกล่องแชท ตอน ออกอากาศสดนะครับ อาจารย์ก็พิมพ์ทักทายไปเป็นบางครั้งก็ต้องบรรยายไปด้วยทำสูตรไปด้วยครับบางครั้งดูแลไม่ทั่วถึง แต่เป็นห่วงทุกคนครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะซื้อหวยก็ทำใจ ไว้นะครับ แต่ว่าจะต้องมีโอกาสถูกเยอะๆแน่นอนครับ งวดที่สองเด่นเจ็ดออกห้าหนึ่งเจ็ด งวดที่สาม เด่นห้าครับออกเจ็ดสองห้า ห้าออกเจ็ดสองห้างวดที่สี่ เด่นหก ออกสองหกหนึ่งครับ งวดที่ห้าเด่นห้า ออกเจ็ดห้าศูนย์เห็นไหมเดินยาวครับยังไม่หลุดเลยนะเนี่ย แต่มีอยู่อีกหนึ่งงวดที่หลุดแล้วก็เดินต่อครับ ออกเจ็ดห้าศูนย์งวดที่หกก็เด่นเจ็ด ออกสี่เจ็ดห้าครับ เออสำหรับท่านที่สมัคร แล้วไม่ผ่านครับกรุณา แก้ไขในเรื่องการชำระเงินนะครับอาจจะใช้บัตร หรืออะไรแล้วแต่ที่ทาง Google Pay เขา ออก มานะครับ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างครับ ท่านที่สมัครไว้แล้ว ช่วยมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอหน่อยนะครับว่าท่านใช้ บัตรเครดิต ของบัตรไหนบัตรไหนบ้างนะครับของอะไรบ้าง ที่สมัครผ่านนะครับ ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับและท่านจะได้บุญถูกหวยเยอะๆครับ วันที่เจ็ดครับเด่นห้าออกเก้าสามห้านะ วันที่แปดเด่นเจ็ดออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับสูตรทุกสูตรที่ออกมาสู่สายตาของทุกทุกคนนะครับเป็นสูตรที่คำนวณ ด้วยสมองสองมือของอาจารย์แอดกระมายทุกสูตรนะครับ ไม่ได้ไปเอาที่ไหนมา แล้วสร้างเองทำเอง โพสเองนะครับ ส่วนคนที่เอาไปก็ให้เครดิตบ้าง ให้เครดิตและจะมีโชคครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกทุกสูตรนะครับถูกทุกงวดไม่ใช่ เราจะต้องมาวิเคราะห์กันนี่ไง ถ้าถูกกันง่ายๆวันนี้เจ้ามือศูนย์พันหมดแล้วครับไม่มีใครกล้ามารับนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเรายังมีโอกาส เพราะว่างวดที่แล้วหรืองวดที่ ผ่านมาแต่คนที่ติดตาม บางคนบอกว่าติดตามมาเจ็ดปีเหรอก็นั่นแหละครับประมาณ นั้นก่อนหน้านั้นอาจารย์ก็ โพสต์บ้างไม่ได้โพสต์บ้าง แต่ตอนนี้ช่วงวิกฤตโควิดมันทำให้ทุกคน มี ความเป็นอยู่ลำบากกับเจ้ามือเขาอั้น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  เหมือน อะไรอะ เห็นแก่ตัวเกินไปนะมันนี่นะเจ็บใจมาก ก็เลยจะทำให้ ก่อนนะ แต่บางครั้งสูตรมันเยอะแล้วก็อาจารย์ก็มึน เบลอไหนจะโพสต์ไหนจะนี่อีกนะ วันที่เก้าเดือนสามออกสามเจ็ดสองนะ วันที่สิบเดือนเจ็ดออกศูนย์สามเจ็ด มึนเบลอเหนื่อยเดินนี่ยังโซเซเลยครับ ขับรถกลับบ้านนี่ มึนงงเลย แต่ต้องตั้งสติให้ดีครับ มันร้ายมากนะเรื่องการคิดการคำนวณของพวกเนี้ยครับเพราะเลขมันตีกันต้องวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งกว่าเดิม ถ้าที่เอาแต่ได้มาแป๊บๆตะคอกถามตะคอกลักษณะพิมพ์แบบกระโชกโฮกฮาก อย่าทำครับอาจารย์ไปอ่านคอมเมนต์ทุกคนนะ จะทำให้ ความดันขึ้นนะบางทีตุบตุบตุบเอ๊ะทำไมก็ต้องพิมพ์แบบนี้นะทำไมจะต้อง มาอย่างนั้นอย่างนั้นนะ เออไม่เข้าใจนะที่เราบอกไป โอเคครับทุกคนส่วนมากก็เข้าใจกันดีอยู่นะ ช่วงนี้มีความจริงใจแจกสูตรบ้างอะไรบ้างก็ กันไปครับวันที่สิบเอ็ด หนึ่งออกเจ็ดหกหนึ่ง วันที่สิบสองเด่นแปดออกสองห้าแปดครับ วันที่สิบสาม สามเด่นห้าออกสองสามห้าครับ อ่าวันที่สิบสี่เด่นเก้าวันนี้นี่ ออกศูนย์หกแปดครับโดนดอแอกออีกอะ อ่านว่าไงไม่รู้นะสะกด เป็นแย่ฮ่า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  ไม่ได้ครับอ่านไปเดี๋ยวมีเซนเซอร์มาด่าอีกเอาไม้มาจิ้มตูดอาจารย์อีกบอกว่าพูดจาไม่เพราะ อะไรต่ออะไรนะว่ากันขำๆมันๆครับไม่ได้โกรธจริงหรอกครับ เคืองนิดๆ โหดโหดพอประมาณว่าที่แล้วเด่นห้านะครับ ออกหนึ่งห้าเก้า วันที่นี้วันนี้ก็เอียแปดครับนกสองหัว แน่เอียแปดนี่ระวังให้ดีครับ ระวังแกไว้ดี วันที่สิบหกนะครับ เอียแปด คือว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็วางไว้ที่เดิม นะเดี๋ยวนกมันก็มาจิกพาไปทิ้งเองครับ ไม่ได้เป็นข้อมูลสำคัญนะก็ดูดูไว้ครับจับผสมผสานปนเปกันไว้ ถือว่า มีประโยชน์นะสูตรตัวเดียวก็ดีนะ สูตรรวมก็ดีนะสามร้อยงวดสี่ร้อยงวด ทุกสิ่งก็ล้วนอนิจจังวัฏสังขาเลข เอกเอกเอกนะครับ จบปริญญาเอกจากลอนดอนลุ่มๆนี่ก็ ยังพ่ายแพ้บางงวดนะสู้มันทุกงวดไม่ได้ ครับ ผมว่าทุกคนคงจะเข้าใจ สัจธรรมข้อนี้ครับ แต่ก็จงท่องไว้ว่าเราจะต้องชนะ เราจะต้องเอาเงินจากเจ้ามือ มาใช้บ้าง อย่าให้เขาเจ๊งเดี๋ยวไม่มีที่แทงอ่ะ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  ใช่ไหมครับ แต่เราก็เป็นต่อเหมือนกันนะ บาทละห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยบางคนบอกนะ เจ้ามือก็หวาดผวาเหมือนกันนะ โดนตีหนึ่งตูดบานเลยเหมือนกันเขาบอก นะ แต่เราก็นะ ก็นี่แหละมันเป็นรางวัลของแต่ละด้านนะน่าสนใจ น่าสนใจครับ เอาละครับขอบคุณที่อุตส่าห์กัดฟันดูจนจบคลิปนะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะ ขอให้รวยเงินรวยทองจริงๆครับจากใจจริง อาจารย์แอดกาละไมนะครับ มีอะไรบกพร่องพูดจาไม่เข้าหูโปรดอภัยให้หนูด้วยนะเพราะว่าหนูนี่ มันปากพร่อยครับบางครั้งนี่นะ หนูเป็นคน ไร้การศึกษานะ นะครับอภัยให้หนูด้วยนะโอ้ยหนูเสียง <laughs> น่าเกลียดนะทำไปได้เลยทีเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่อยากให้ทุกท่านเครียดนะอาจารย์ก็คิดจนเครียดกลายเป็นบอบอบบ้าบ้าไป บางคนก็ว่าอาจารย์บ้าบ้าบอบอไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์เป็นคนบอบอบ้าบ้ามากกว่า <laughs> โอเคนะครับขอให้มีความสุขนะ เดี๋ยวก็จะโพสต์อยู่เรื่อยๆครับ มีอีกหลายสูตรที่จะโพสต์นะครับเดี๋ยว ว่างๆ เดี๋ยวไม่มีใครมารบกวนเดี๋ยวก็จะ กระหน่ำโพสต์ให้อีกครับ จังหวะ ดีก็โพสต์เยอะ เวลาน้อยก็โพสต์น้อยเหนื่อยเมื่อยล้ามึนงงอยู่ที่นี่หมดในหัวของอาจารย์แอดนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ